อ้าว แม่ชี อ่าชื่ออะไรบอกกล่าวเลย
พัชจิราเจ้าค่ะ
แม่ชีพัชจิลา
เมื่อวานมาเจ้าค่ะหลวงพ่อ
แม่ชีมีปัญหาว่าตอนนี้ถ่ายไม่ออก ไม่รู้ติดกรรมอะไร
ถ่ายหนักถ่ายเบาพร้อมกันเจ้าค่ะ
เออทั้งปัสสาวะและอุจจาระเปล่า ใช่ไหมอ่า
ใช่เจ้าค่ะ
อย่างอื่นมีอะไรหรือเปล่า
แล้วก็มีที่
ปวดตามตัวอะไรเปล่า
ตามตัวมีสิ่งที่เลื้อยออกมานั่งกรรมฐานแล้วจะมีอะไรที่เลื้อยอยู่ตามร่างกาย
มีอะไรเลื้อยๆออกมา
มีอะไรเลื้อยอยู่ตามแถวของรับอะเจ้าค่ะ แล้วเวลานั่ง
มีมีอะไรก็ไม่รู้เป็นสิ่งแปลกปลอมใช่ไหม
นั่ง เจ้าค่ะหลวงพ่อ
เคลื่อนไหวอยู่ในตัวใช่ไหม
เจ้าค่ะหลวงพ่อ
ท่านเทวดา มีสิ่งผิดปกติอยู่ในตัว แต่ที่รู้แน่นอนก็คือแม่ชีมีเรื่องเด็กหกคน เด็กหกคนยังอยู่ครบหรือเปล่า
ปฏิบัติไปแล้วสามเดือนเจ้าค่ะครบแล้วเจ้าค่ะ
ฮะ
แต่ว่าเขายังไงเพราะ
ไม่แม่ชีมีหกคนใช่ไหมล่ะ
หกคนให้ระยะสองระยะสามเดือนกับหกเดือนเจ้าค่ะ ตอนนี้ครบสามเดือนแล้ว
อันนี้ต้องถามท่านเทวดาก่อนว่าหกชีวิตหกดวงวิญญาณยังอยู่ครบหรือเปล่า
ยังอยู่ท่านเอ๋ยยังอยู่เลยด้วยนั่นแหละหนายังอยู่นั่นแหละครับนั่นแหละหนาเห็นเป็นเช่นนั้นแหละ
แม่ชีไปปฏิบัติมามากมายมหาศาลยาวนานและก็คิดไว้ไปเกิดแล้วใช่ไหม
ก็ ยังไม่มั่นใจเจ้าค่ะ เพราะว่าแต่ว่าร่างกายเบาไปเยอะ เพราะว่ารู้ตัวว่าตื่นขึ้นมายังไม่หลับก็
อ่าแม่ชีก็ไปปฏิบัติธรรมส่งไปแล้วแต่ก็ไม่มั่นใจว่าจะไปหมดหรือเปล่าถ้าท่านเทวดายังยืนยันว่าหกดวงนี้ยังอยู่ครบ ก็จะได้เริ่มต้นกันใหม่ใช่ไหม
เขาให้อะ
ใช่แล้วท่านเอ๋ยถ้าอยากให้เด็กเลยไปเกิดหนอก็ต้องทำใหม่นั่นแหละพอเพราะเด็กหนอยังไม่ได้ไปนั่นแหละ
เพราะว่าไม่มีการมาคุยกันให้เป็นเรื่องเป็นราว
ใช่แล้วท่านเอ๋ยไม่ได้ตกลงเลยกันนั่นแหละหนาชื่อเสียงเรียงนามยังไม่ได้เอ่ยขาน
อ๋อออกมาดูแล้วเจ้าค่ะ ดูแล้วมีชื่อไปหกดวงวิญญาณ แล้วก็ให้ระยะปฏิบัติว่าถ้าปฏิบัติเข้มแข็งเนี่ยหกสามเดือนจะไปเกิดแล้ว แต่ถ้าแม่ชีป่วย ท่านเทวดาบอกว่าแม่ชีป่วย แล้วก็ไม่
เคยมาสืบมาเคยสื่อที่แล้ว
เคยมาตั้งแต่ปลายเดือนธันวาเจ้าค่ะ
ที่นี่แล้วใช่ไหมอ่า
ใช่เจ้าค่ะ
ท่านเทวดาแม่ชีเขาได้รับข่าวไปตอนต้นแล้วว่าถ้าตั้งใจปฏิบัติใช่ไหม
ตั้ง โอ้ก็
แต่ไม่ได้ตั้งใจสิท่านเอ๋ยมันก็เลยนั่นแหละหนอด้วยอาการแม่ชีนั่นแหละพอยึดกายสังขารหนอคมเจ็บปวดนั่นแหละ
เจ้าค่ะ แล้ว
จึงไปไม่ได้สิท่านเอ๋ยยังอยู่ด้วยกันเลยนั่นแหละหนานั่นแหละนั่นแหละครับยิ่งทำให้แม่ชีหนาเจ็บปวดเพิ่มเอ๋ย
เก้าอี้เขา
แม่ชีก็คิดว่าทำเต็มที่แล้วใช่ไหม
เต็มที่เจ้าค่ะ <laughs> ล้มลุกคลุกคลานเลยเจ้าค่ะได้เวลาเมื่อไหร่ก็เอาไม่ไหวก็นอน
สุขไม่สงบแหละท่านเอ๋ยเด็กบอกเลยนั่นแหละหนาไม่ชี้ห่วงแต่ตัวเองค่ะกลัวแต่จะตายนั่นหนานั่นแหละเอ๋ยใจไม่สู้ใจไม่ขัดเลยแหละท่านเจ็บป่วยนั้นก็เอาแต่งอนั่นแหละหนอเจ็บป่วยหน่อยก็กลัวตายขึ้นมาพอนั่นแหละหนอใจไม่หนักนั่นแหละ ไม่สองเราเป็นแม่ชีเลย
เด็กบอกว่าไม่สมกับเป็นแม่ชีเลยค่ะ
แม่ชีเป็นมาได้กี่ปีล่ะ
อ๋อจะยี่สิบปีนะเจ้าค่ะ
จะยี่สิบปีแล้วค่ะ
แม่ชีเป็นมายี่สิบปีแล้วแต่แม่ชีอาจจะใจเสาะก็ได้ใช่ไหม
ตอนนี้ปวดก็ทายาหม่องอันนี้เป็นความจริงเจ้าค่ะ
ไม่ใช่ก็ได้สอนจริงๆหลวงตา
อ่าแม่ชีเขาก็รักตัวเองไงพออะไรนิดๆหน่อยๆเขาก็เอ้ย
ก็เลยไปไม่ได้ไงหลวงตา
อ่า
ขออนุญาตเจ้าค่ะ
อ่าได้ คือกำลังจะกำลังจะผ่านแม่ชีโอ๊ยไม่ไหวแล้วปวดใช่ไหมนิดๆหน่อยๆก็เอ้ยไม่มันเป็นอะไรของมัน คือก็ เขาเรียกอะไรออกอาการตลอดใช่ไหม
ถ้าฉลาดแล้วอ่ะมันต้องมุ่งมั่นอย่างเดียวอะไรก็ช่างไม่กลัวตายแล้วอย่างเงี้ยหลวงตามันจะผ่านนะแต่ถ้าว่าเจ็บขึ้นมาหน่อยนึงก็โอ้ มันยังไงมันทำไมมัน
อ่ะแล้วแม่ชีปฏิบัติมาตั้งสามเดือนแล้วมีอะไรดีขึ้นหรือเปล่าแม่ชีเบาบางลงนิดหน่อยหรือเปล่า
เบาเบาบ้างเบาบางค่ะเบาบางลงแต่ว่าที่ตอนนี้ที่มีปัญหาคือ
แต่มันไม่หลุดใช่ไหม
ได้หลวงตา
คือลดลดลดอะไรลดอาการแบบว่า ทุรนทุรายลงไปแต่ว่ายังไม่หลุดใช่ไหม
ได้หลวงตา
แสดงว่าเด็กยังไปได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ได้หลวงตา
แต่ฤทธิ์เดชอะน้อยลงแล้วเห็นใจแล้วใช่ไหม
ตอนนี้ขอ เจ้าค่ะ จะขอถามกราบเรียนถามหลวงพ่อว่ามันมีส่วนอื่นแทรกซ้อนอยู่ไหมทำให้แม่ชีเนี่ยมัน ลำพังที่เคยทำก็ทำได้นานนานมากแต่ตอนนี้มันเหมือนมีสิ่งอื่นที่กราบเรียนหลวงพ่อว่ามันมีเลื้อยออกมาจากก้น ไปปลายนิ้วแล้วไป
เด็กน้อยเอ๋ย
ครับหลวงตา
ช่วยช่วยช่วย
ที่อยู่อยู่เนี่ยเห็นวิญญาณพิสดารแผะ แปลกปลอมเข้ามาเปล่า
มีอยู่ไหม
หนูก็ไม่เห็นอะไรมีแต่พวกหนูนี่แหละหลวงตา
ไอ้ที่แปลกปลอมก็พวกเธอไปย่ำกันเองใช่
โอ้
แม่ชีแกปรุงแต่งเยอะแกคิดเยอะแกรักตัวเอง
ไหม อ่าเพราะฉะนั้นแม่ชีตัดออกไปได้เลย
เจ้าค่ะ
ว่าวิญญาณแปลกปลอมแทรก
แต่พวกหนูนี่แหละหลวงตา
อ๋อโอเคเจ้าค่ะโอเค
เออมีแต่พวกเธอกำลังซ้อม
ชีโอเคเป็นด้วยนะแม่ชีบอกโอเค
เจ้าค่ะ
ซ้อมใหญ่วิ่งไปทั่วร่างกายใช่ไหม
ครับ
ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยแล้วก็ตำตำแถวช่อง
อ่า
ตั้งตัวเลยครับ
คลอดอะไรอย่าง โอ้แล้วก็ตำแถวของลับอีก
ตาหัว หูจมูกไปหมดเลยครับ
แล้วตอนที่ปฏิบัติธรรมไม่ควรจะไปทำให้เสียสมาธิไม่รู้จะโทษใคร
ทำแต่แม่ชีไม่ตั้งใจครับ
ไม่รู้จะโทษใครให้เสียสมาธิ
ไม่ได้โทษใครครับแต่มันไปไม่ได้ครับ
เออ
อ๋อแล้วมาทำอยู่ตามแถวของลับอ่ะ
ทำอย่าโทษมันทำสิครับก็มันไปไม่ได้ครับ
จะให้แม่ชี
อ่า
ไปไม่ได้แล้วมันก็ไปอยู่ไหนไม่ได้มันก็เกาะอยู่ในตัวครับ หลวงตาเข้าใจหรือยังครับ
เข้าใจแล้วจ้า
ครับ
แม่ชีอายุมากแล้วแม่ชีก็จะต้องเป็นคนเฮ้ย
ถึงต้องเร่งแล้วครับหลวงตา
เออ
ก็อย่าทำสิคะ
คือปกติคนอายุมากเนี่ย
อ้าวแม่ชีบอกว่าก็อยากทำชีก็บอกว่าไม่ได้ทำก็มันอยู่ในตัว
อืม
เดี๋ยวก่อนเธอเธอ
ครับ
ลดระดับลดระดับลงไปกี่
ลดลงแล้ว
เหรอ
ถ้าไม่ลดแล้วพูดไม่เพราะหรอกนะหลวงตา
อ๋อนี่แปลว่าลดไปห้าสิบเปอร์เซ็นต์ยัง
ครับ
อ๋อแม่ชีก็เบาไปห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วใช่ไหม
เบาแล
เมื่อ้
ว
เมื่อเทียบกับเมื่อก่อนอ่า
เจ้าเจ้าค่ะ
แม่ชีจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไม่ได้นะเข้าใจเปล่า
ต้องค่อยๆอ๋ออ๋อค่ะ
แม่ชีจะลดหลวง
เออเดี๋ยว
ค่ะ
หลอนลุ่มหลอนลุ่มหมกมุ่นหมกมุ่นหมกแต่ตรงที่เมื่อไหร่มึงจะหายเมื่อไหร่มึงจะไปเมื่อไหร่มึงอยากมา หลวงตามันจะไม่ได้บุญ
แล้วก็อะไรนิดหน่อยปั๊บสะดุ้งก่อนเลยใช่ไหม
แล้วแล้ว แล้วหลวงพ่อเจ้าค่ะจะกราบเรียนถามว่าตอนตักอาหารเนี่ยกระดูกตรงนี้หายหมดแล้วก็ใต้
อ๋อ อ่ะ
ใต้ใต้เท้าเนี่ยก็จะมีมีอะไรที่ฝังอยู่
เรียกว่าอะไรนิดหน่อยแม่ชีสะดุ้งก่อนอ๋อ
ตากูเจ็บกูปวดกูทรมานอะไรนักหนา
อ๋อ อ๋อแล้ว มันเดินไม่ได้มันจะล้มเนี่ยมันคืออะไรจะล้มอืม
แม่ชีนี่ก็เหมือนแม่ของหลวงพ่อเลย โอ้ยเจ็บนิดหน่อยโอ้ยเจ็บอีกแล้วโอ้ยเจ็บอีกแล้วตกลงนี่ นิดเดียวก็จะสะดุ้งก่อนเลยเออ
ไม่ได้เจ็บมากมายก็เป็นอุปทานเจ็บมาแล้วหลวงตา
เออ เออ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 แม่ชีเป็นอุปทาน
ตอน
มันเป็นปกติสำหรับคนอายุมาก
เข้าใจเจ้าค่ะหลวงพ่อแต่ตอนตักข้าวเนี่ยมันจะเดินไม่ได้เลยมันจะทำยังไง
มันเดินไม่ได้เพราะแม่ชี
แล้วแม่ชีอายุเท่าไหร่แล้วหลวงตาถามหน่อยสิ
แม่ชีมันเดินไม่ได้ถ้าเราสะกดจิตตัวเองนะโอ้ฉันตายแน่แล้วงานนี้ฉันหนักแล้วมันเลยเดี้ยงเลย
ไม่ใช่เจ้าค่ะจะตั้งสติว่าต้องตักให้ได้อะไรทานได้ก็ทานไปประคองให้อยู่ไม่ให้ล้มมันจะหงายหลังเจ้าค่ะหลวงพ่อ
มันไม่ใช่แบบนี้หลวงตาถ้าเป็นนักปฏิบัติจริงๆวันนี้ตักไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ตักได้ถ้ามันจะว้าวางได้แต่แม่ชีก็กลัวแต่ว่าเดี๋ยวตักไม่ได้เดี๋ยวตักไม่ได้มาเลยตักไม่ได้เลยหลวงตา
อืม เออแม่ชีสะกดจิตตัวเองไว้ก่อนเออ
ใช่หลวงตา อ๋อวันนี้ลุกไม่ไหวใช่ไหมไม่เป็นไรเดี๋ยวให้คนอื่นตักให้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ลุกได้เราเดินได้ทำใจให้สบายแล้วปล่อยวางมันจะไม่เจ็บไม่ปวดแต่ทีนี้แม่ชีบอกว่าตายแน่เลยกูเดินไม่ได้กูทำไม่ได้เราจะทำให้กูกูจะทำทำทำยาวเลยหลวงตาทีนี้มันเลยกลายเป็นเรื่อง
ตกลงนี่จะต้อง ต้องต้องสอบอารมณ์กรรมฐานกันหน่อยหรือเปล่า
ครับ
เออนี่ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องอะไรแล้วใช่ไหม
ไม่เกี่ยวหลวงตา
เรื่องจิตใจที่พะวง
ดีใจด้วยครับ
ระแวงใช่ไหม
ใช่กลัวตายด้วยอันดับหนึ่งเรื่องกลัวมากเลยหลวงตากลัวเจ็บกลัวปวดกลัวตายกลัวขาหักกลัวขาเดี้ยงกลัวขาจะกลัวนอนใต้เตียงกลัวนอนเจ็บเตียงกลัวทำอย่างอื่นไม่ได้กลัวคนอื่นมากกลัวคนอื่นตำหนิตัวตนกูดีกูเด่นกูเด่นกูจะใครว่ากูไม่ได้เลยตรงหลวงตา
มดกัดนิดหน่อยตายแล้วเออไม่ได้เลยเออ
ไม่ได้เล ย
อะไรนิดนิดหน่อยหน่อยปั๊บสะ
ไม่ได้เลย
สะดุ้งก่อนเลยเออแม่ชีพร้อมสะดุ้ง
ใช่เลยหลวงตา เลยลำบากเลยทีเนี้ย
เธอเลยไปไหนไม่ได้เลยใช่ไหม
ใช่หลวงตา
อ่า เอาทำไงดีแม่ชีก็อายุเยอะแล้วนี่
ก็ไม่รู้ว่าครับหลวงตาช่วยหน่อยละกันพวกหนูก็อยากไป
คนกลัวและคนระแวงนี่นะถ้าเขาไม่ตื่นแล้วเขาไม่วางเขาไม่แก้นะไม่มีใครแก้ได้หรอก
ใช่เพราะหนูก็กลัวตรงเนี้ยกลัวไปไม่ได้อยากไปชัวร์ๆเลยหลวงตา
แม่ชีต้องบอกว่า ตายเป็นตาย ชีวิตฉันร่างกายฉันไม่ใช่ของฉันฉันไม่สนใจใส่ใจแล้วจะเดินไม่ได้ก็ช่างมัน
ใช่
จะแขนขาดขาขาดก็ช่างมัน
ใช่หลวงตา
ค่ะ
เออถ้าแม่ชีคิดอย่างนี้ได้ทำใจอย่างนี้ได้แม่ชีก็จะบรรลุธรรม
ใช่ครับ
เจ้าค่ะ
แต่ถ้าแม่ชีบอกว่า มันเจ็บมันวิ่งอีกแล้วมันดิ้นอีกแล้วมันย้ายอีกแล้วมันไปอีกแล้วมันมาอีกแล้ว
แม่ แม่ชีก็ว่าทนสุดทนแล้วนะคะเคยนั่งนานนานจนไม่รู้ว่ามันจะจะทำแบบ
เราก็เป็นเราอายุมากแล้วเนี่ยบางทีตอนตอนเช้าตื่นขึ้นมาเฮ้ยทำไมขาเป็นงี้วะทำไมแขนอย่างนี้
นั่งนานจนเดินลุกจนเราง้างขาไม่ออกนะคะ
ก็มันเป็นทุกคนน่ะอายุมากแต่ถ้าเราไปปรุงแต่งกันนะกูตายแน่แล้วงานนี้สงสัยกระเดี้ยงแล้วมันทั้งวันทั้งคืนมันสะกดจิตตัวเองไงแต่ถ้าเราบอกเอ้ยโอ้โหมันไม่ไหวเว้ยแล้วเราก็ตื่นมาบอกช่างมันตายก็ตายไปทำหน้าที่เดี๋ยวมันก็ลืมมันก็หายไปเอง
ใช่หลวงตา
เจ้าค่ะเข้าใจเจ้าค่ะหลวงพ่อ
คือแม่ชีเขาเป็นนักแม่แม่ชีเขาเป็นนักสำรวจตัวเองไง
แล้วบอกแม่ชีก็ไม่มี ใช่หลวงตาลุกมาเบียดเลย ใช่ ตลอดกระดุ้งอยู่ตลอดมันมาตรงนี้อีกแล้วมันไปตรงนี้มันลงขาอีกแล้วมันไม่ออกอีกแล้วมันขึ้นหัวอีกแล้วมันลงตัวอีกแล้วมันเข้าหูอีกแล้วมันลงตาอีกแล้ว
ใช่ไหม
จมูกอีกแล้ว
เขาโรคโรค
อืม
โรคระแวง
อืมเอาไงดีอะหลวงตา
ใจเย็นๆตอนนี้กำลังเดี๋ยวถ้าแม่ชีอัปเอดขึ้นมาปั๊บบรรลุธรรมเลยเอาเป็นว่าสังขารกายกับใจไม่ใช่ของเราแล้ว
ได้
แม่ชีก็จะไปไกลเลยพระนิพพานเลยเออ เพราะทุกคนมันก็รักตัวเองนั่นแหละเพราะมันเคยผูกปลูกฝังมา แต่ถ้า ถ้าระแวงมากแม่ชีก็จะไปไหนไม่ได้เลย อันนี้คือเขาอยู่กับแม่ชีเขารู้นี่
รู้หลวงตา
ลุ้นด้วยใช่ไหม
รู้แล้วก็รู้ด้วย
รู้รู้ด้วยแล้วลุ้นด้วย
ครับ
แล้วบางอย่างก็เฮ้ยมันเวอร์ไปใช่ไหม
ใช่หลวงตา
อ่า
อย่างอย่างถ่ายไม่ออกปัสสาวะไม่ออกเจ้าค่ะให้เขาวางให้ให้โยมฉี่ไปเจ้าค่ะ
คือถ้าเขาถ่ายไม่ออกมันเป็นของกรรมของเขาเลยหลวงตากรรมอดีตชาติที่เขาเคยไป
แม่ชีจ๋ารู้เปล่าระบบขับถ่ายมีปัญหาเพราะระบบสมองมีปัญหาคิดมากเครียด ถ้าแม่ชีปล่อยใจสบายนะเดี๋ยวมันมาตามธรรมชาติ
แม่อย่างนี้นะหลวงตาคือเขาจะต้องบอกว่าตื่นขึ้นมันต้องถ่ายพอมันไม่ถ่ายเอาอีกแล้ว
ครับ ครับครับครับ
หนักเลย
กังวลอีกแล้วใช่
วิตกกังวลใหญ่เลย
ขี้มันเลยหมดเลยก็ไปเลยทีเนี้ยหลวงตามันเลยไม่ออกเลยอ่ะ
เรียกว่าท้องไส้บิดผิดปกติเลยเพราะความกลัวนี่แหละมันจะเป็นทำให้แบบว่าตายแน่แล้วทำไมวันนี้ป่านนี้แล้วเจ็ดโมงแปดโมงแล้วไม่ถ่ายเราต้องมีอะไรผิดปกติแล้ว
ใช่
อ้าว สรุปแล้วแม่ชี เขาเรียกอะไร แม่ชีไปพิจารณาสังขารเพื่อปล่อยวางสังขาร เพื่อที่บอกว่า สังขารนี้ไม่ใช่ของฉัน จะเจ็บจะป่วยจะเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปก็ไม่เกี่ยวอะไรกับฉันขอให้ฉันรักษาจิตของฉันให้เป็นกลาง แม่ชีผ่านตัวนี้ได้แม่ชีก็จะบรรลุธรรม ใช่เปล่า
ครับ
เพราะว่าทุกคนมารักตัวเองนั่นแหละ
ครับ
มันไม่เราก็รักตัวเองแต่ว่าบางที
ถ้าเขาบรรลุพวกหนูก็จะได้ไปเกิดเสียทีอะหลวงตา
<laughs> บรรลุ
ลุ้นๆไปก่อนไปด้วยกัน
บรรลุ
ขอพรเจ้าค่ะหลวงพ่อขอ
อะไรนะ
ขอ
ตามตัวนี่ที่จำคันคันขอให้เบาบาง
ขอพรเหรอ
ให้
อ่า
เขาบอกคันตามตัวหลวงพ่อ
แม่ชีเขาต้องการกำลังใจ
มันมันมันให้ให้มีให้มี
นั่น
ทั้งทั้งที่แม่ชีเนี่ยเขาก็มีพลังของเขาแต่เขาไม่เชื่อมั่นในตัวเอง
สมาธิมันจะ
ใช่
เขาก็มีบุญของเขา
ใช่
ครับ
แต่ความที่
แต่เขาไม่ดึงพลังนั้นออกมาหลวงตา
กลัวงานนกหนูมันกลัวมันก็ทำอะไรไม่ได้ไง
ดึงพลังนั้นออกมา
ถ้าคนมันแบบว่าเฮ้ย เรามั่นใจในความดีเรามั่นใจในตัวเอง
ก็ความความมันข่มไปหมดนะหลวงตา
แม่ชีต้องเลิกกลัวแล้วเข้าใจเปล่า
เจ้าค่ะเจ้าค่ะหลวงพ่อ
แม่ชีกลัวเกินเหตุ
เจ้าค่ะ
และมันจะทำให้การ ปฏิบัติธรรมไม่ก้าวหน้า
เจ้าค่ะหลวงพ่อเข้าใจเจ้าค่ะ
อ่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คุ้มครองแม่ชีอยู่แล้วแต่เขาจะไปแก้ไขปัญหาในจิตใจแม่ชีไม่ได้แม่ชีต้องแก้ไขจิตใจของตัวเอง
ค่ะหลวงพ่อ
เข้าใจไหมตายเป็นตายทุกคนต้องตายอะไรเกิดก็เกิดความดีที่มีอยู่นั่นแหละเราต้องพร้อมเสี่ยงพร้อมที่จะสละได้เพื่อจะพ้นทุกข์
เจ้าค่ะหลวงพ่อ
สาธุ
เจ้าค่ะ
อ่าพวกเธอวิญญาณช่วยยืนยันหน่อยว่าเชียร์แม่ชีเปล่า
เชียร์
สาธุลูกสาธุขอบคุณมากเลย
ลุ้นอยู่ใช่ไหม
ฉันอยู่ตลอดหลวงตา
ไม่เคยคิดกลั่นแกล้งใช่ไหม
มันอยู่ตลอด
ไม่
อยากไปเกิด
อย่าไป
อยากให้แม่ชีเข้มแข็งกว่านี้
อ๋อ
ใช
หน่อย่ ใจสู้กว่านี้หน่อย
เอาลูก เดี๋ยวแม่จะเข้มแข็งช่างมันจ้ะ
ตายไปด้วยกันนะ
ขอขอบพระคุณเจ้าค่ะขอบคุณเจ้าค่ะ
ตายตายด้วยกัน <laughs> ตายตายด้วยกัน
ขอบคุณขอบคุณลูกขอบคุณมากมากเลย
ตาย
อ่าเขาอายุมากแล้วมันก็เป็นอย่างนี้แหละ
ขอบคุณ ขอบพระคุณทุกคนนะคะสาธุจ้ะ
พวกหนูก็เข้าใจหลวงตา แต่ดีแล้วที่มาเจอหลวงตาจะได้บอกความจริงว่าคืออะไร
ใช่แม่ชีก็เป็นคนคิดมากด้วยเรื่องราวต่างๆในวัดพาเข้ามาก็
ได้หลวงตา
หลายเรื่องด้วยทำให้วิตกกังวลไง
ได้
คนนั้นไม่พอใจเราหรือเปล่าคนนี้ไม่สบายใจกับเราหรือเปล่าทั้งที่บางทีก็อาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้น
ได้หลวงตา
อ่าอ่าอ่า
อ้าวแล้วไปแล้วเหรอเนี่ย
ยังยังอยู่
ไม่รอหนูแล้ว
อ่าไปเริ่มนับหนึ่งใหม่แม่ชีสู้แล้ว
สู้แล้วนะหลวงตา
สู้ไม่สู้
สู้เจ้าค่ะสู้จะกลับไปเปลี่ยนแปลงใหม่เจ้าค่ะสงสาร
อ้าว สู้แล้วเริ่มใหม่
ได้ครับ
สงสารวิญญาณเจ้าค่ะสงสารลูกหลานอยู่
เที่ยวนี้ไปให้ได้ หลวงตา
แม่ชีเนี่ยอีกนิดเดียวตรงที่ว่าอุเบกขาอะไรจะเกิดก็เกิดทำดีที่สุดแล้ว
ใช่
เจ้าค่ะ
หลวงตา
ตายเป็นตาย
ใช่หลวงตา
เข้าใจเปล่า
แต่ก็ทำแบบนี้หลายหนแต่ว่าร่างสังขารไม่ไหวหลวงพ่อ
สังขารไม่ไหวนอนทำเลย
เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
ใช่
เข้าใจป่ะอย่าอย่าท้อแล้วก็อย่ารู้สึกว่าเราตายแน่แล้วเราตายแน่แล้ว
ก็หนูยังไม่ให้ตายง่ายแล้วก็ยังไม่ให้ไปเกิด
เออไม่เคย
อืมเขา
ไม่ต้องกลัวตาย
ไม่ต้องให้แม่ไม่แม่ชีไม่ตายง่ายแน่นอน
ไม่ตายแน่แน่นอน
เพราะฉะนั้นแม่ชีลุกขึ้นสู้ตามนี้
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะหลวงพ่อ
นั่นเป็นสภาวะธรรมด้วย
เจ้าค่ะเข้าใจเจ้าค่ะ
สาธุอาแม่ชีรับปากแล้วงวดนี้ไป
เอา
เชียร์เชียร์กันหน่อย
รุ่นใหม่อีกรอบ
ลุ้นใหม่อีกรอบ
จะมีรอบที่สามไหมอ่ะหลวงตา
แน่นอน แน่นอน
แล้วต้องกลับมารอบที่สามอีกเหรอ
แน่นอนมาส่งแม่ชีไปพระนิพพานไง
ว่า
อ๋อ
เข้าใจยัง บ๊ายบาย
ครับหลวงตา ตาหลวงตานะ
เชียร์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 กันหน่อยไป
เอ้าพ่อไม่ต้องขออะไรเหรอ
เราจะสู้ตายไปด้วยกัน
ไม่ต้องอะไร
ไม่ต้องเขาเขาเคยเขาเคยสื่อไปแล้ว
อ๋อซื้อแล้วโอเค
เขาเดียวเขาไม่คนเขาไม่เขาเรียกเขาไม่มั่นใจ
ครับ
อ่าไม่มีอะไรเพิ่มเติมแน่นอนใช่ไหม
ไม่มีเราบุญอย่างเดียวหลวงตา
อ่าสาธุอ่าไปได้
รอบุญอย่างเดียว
ตาหลวงตานะครับ
บ๊ายบาย
ครับ
นะนี่